สวัสดีครับ สมาชิกครอบครัว เค ดี ดี International ทุกคนนะครับ ผมสรายุทธ รามานนะครับ หรือทุกท่านให้เกียรติเรียกว่าหมอเลาะนะครับ ก็วันนี้จะมาชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็มาบอกกล่าวให้ทุกท่านได้รับทราบถึง ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดิมของเรานั่นแหละ ทีนี้ด้วยความที่ว่าไลซีนาบีนะครับมันสร้างปรากฏการณ์ มันทำให้คนที่มีปัญหาสุขภาพหลายคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นโจทย์ของ ผู้บริหารรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยที่ได้ปรึกษากัน โจทย์อย่างแรกเลยเราต้องคงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ตัวไลซีนาบีนี้ไว้นะฮะไม่ว่าผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่ยังไงก็ตาม แต่คุณภาพต้องเทียบเท่าหรือเหนือกว่าตัวไลซีนาบีนะครับซึ่งจากการที่ผมได้ไปศึกษาพูดคุยกับทางโรงงานนะครับเพื่อให้ตกผลึกว่ารูปแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับสรุปก็คือเราจะออกมาในรูปแบบของผงชงกับน้ำนะครับซึ่งประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยไม่แพ้ไลซีนาบีและดีกว่าด้วย เนื่องจาก ไลซีนาบีนะครับอย่างที่เราทราบกันคือเป็นแคปซูลที่ต้องทานคู่กันนะครับแล้วก็ต้องมีการแตกตัวในระบบทางเดินอาหารและก็มีการดูดซึมนะครับแต่ในรูปแบบใหม่ที่เราจะทำแบบชงดื่มเนี่ยยังจะเป็นรูปแบบผงที่มีการละลายได้ดีและดูดซึมได้ดีนั่นหมายความว่าเมื่อเราชงน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไปเนี่ยประสิทธิภาพในการดูดซึมเนี่ยแทบจะมีปริมาณที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยค่อนข้างสูงมากกว่าตัวไลซีนาบีแน่นอน และที่สำคัญนะครับด้วยปริมาณของ ซองที่ใช้สำหรับการชงดื่มเนี่ยมันเป็นซองที่มีขนาดใหญ่ ดังนั้นเราสามารถใส่ตัวทั้งตัวกรดอะมิโนแอลไลซีนและตัวแคลเซียมลงไปได้มากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไลซีนาบีนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะออกมานะครับเราจะใช้ชื่อว่าไลซีนา LC นะครับหนึ่งกล่องนะครับมีสิบห้าซอง หนึ่งซองนะครับมีห้ากรัมและในห้ากรัมนี้ครับ มีไลซีนาบีนะครับถึงสองคู่นะครับ นึกภาพถึงไลซีนาบีนะครับนะฮะหนึ่งกล่องมีแค่ ยี่สิบคู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวไลซีนา LC นะครับมีสิบห้าซองแต่หนึ่งซองเนี่ยมีไลซีนาบีถึงสองคู่นั่นหมายความว่า ในหนึ่งกล่องของไลซีนา LC เนี่ยครับเราจะมีไลซีนา B ถึงสามสิบคู่นี่คืออย่างแรกนะฮะที่ ความคุ้มค่าจะกลับไปหาทางสมาชิกแหละ อย่างที่สองนะครับความคุ้มค่าอย่างที่สองนะครับและประสิทธิภาพอย่างที่สองนะครับจากการที่ผมไปศึกษานะครับมันจะมีบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะครับโรคหัวใจเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยเขาพบว่าคนวัยรุ่นหนุ่มสาวแม้กระทั่งคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีข่าวว่าเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะครับอายุไม่เยอะเลยฮะสี่สิบกว่าปีแต่เสียชีวิตกับโรคหัวใจมีดารานางแบบอายุยังน้อยครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเสียชีวิตกับโรคหัวใจทั้งที่คนเหล่านี้มีการออกกำลังกายดูแลตนเองเป็นอย่างดีนะครับจากการศึกษาเข้าไปศึกษาพบว่ามันมีตัวกรดไขมันตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า แอล พี เอ ค่อนข้างสูงนะครับและคนที่เสียชีวิตในวัยเยาว์ด้วยโรคหัวใจเนี่ยมีสารตัวนี้สูงทั้งนั้นเลยนะครับเข้าไปศึกษาเลยเพราะว่ามันคือคอเลสเตอรอลตัวหนึ่งซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดตะกอนสะสมในหลอดเลือดนะฮะทำให้เกิดโรคหัวใจทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศเสื่อมของเพศชาย ดังนั้นนะครับ เมื่อศึกษาเข้าไปเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบว่าการที่จะทำให้สารตัวนี้มันลดน้อยลงคือ กินนะฮะหรือว่าทาน กรดอะมิโน L-ไลซีนนะครับคู่กับวิตามินซี ดังนั้นนี่เลยเป็นโจทย์ที่ผมเนี่ยได้ไปคุยกับทางโรงงานว่าเป็นไปได้ไหมไหนๆซองมันก็ใส่ได้เยอะและขอใส่วิตามินซีลงไปด้วยนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องราคาเนี่ยราคามันจะกระโดดไปค่อนข้างสูงนะครับถ้าเรามาขึ้นราคาสมาชิกเนี่ยกลัวว่าจะเป็นภาระให้กับสมาชิกสุดท้ายแล้วนะฮะก็ตกผลึกที่โรงงานก็ยินยอมที่จะใส่ตัววิตามินซีลงไปในตัว Lysina LC ด้วยนี่คือสิ่งที่มีความคุ้มค่าเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีกรดอะมิโน L-ไลซีนมีแคลเซียมและมีวิตามินซี สามสารสกัดเหล่านี้เนี่ยเมื่อทำงานร่วมกันอย่างแรกเลยฮะหลอดเลือดท่านจะสะอาดแน่นอนนะครับเมื่อหลอดเลือดสะอาดนะครับการทำงานต่างๆของระบบของร่างกายในการนำพาสารอาหารต่างๆไปเนี่ยมันก็จะทำได้ดีคิดง่ายๆนะครับในเมื่อไลซีนมันสามารถฟื้นฟูนะฮะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะฮะหลอดเลือดเราเหมือนถนนครับดังนั้นเนี่ยถ้าถนนเราดีถนนเราโล่งนะครับรถกระบะที่นำพาสารอาหารเหล่านี้ไปส่งไปซ่อมไปดูแลตามที่ต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ดีนั่นหมายความว่าตัว Lysina LC มันคือผลิตภัณฑ์ที่ละลายได้ง่ายดูดซึมเร็วนำไปใช้ได้ดีนะครับดังนั้นนะฮะ ผมเชื่อว่านี่คือข่าวดีของสมาชิกทุกคนนะครับและอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจนะครับในรูปแบบใหม่ของ ตัวไลซีนนะฮะซึ่งเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่า ไอไลซีนกับแคลเซียมเนี่ยมันสร้างปรากฏการณ์ยังไง และตัว Lysina LC ไม่ได้ด้อยกว่า ไม่ได้น้อยหน้ากว่าตัวไลซีนา B ที่เราเคยสร้างปรากฏการณ์แต่มันจะยิ่งดีกว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูดซึมที่ดีกว่านำไปใช้ได้ดีกว่า และที่สำคัญทำให้หลอดเลือดเราสะอาดนะฮะหวังว่าสมาชิกทุกคนคงจะเปิดใจรับมันนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสนะครับผมจะนำพาเรื่องราวนะฮะที่ เกิดขึ้นหลังจากผู้ที่ได้ทดลองใช้ Lysina LC เนี่ยมาบอกกล่าวให้สมาชิกทุกท่านได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี แล้วก็ร่ำรวยไปกับบริษัท เค ดี ดี International ครับ